สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะ มาพาทำข้อสอบนะครับ ทีนี้เวลาพูดว่าพาทำข้อสอบหรือทำโจทย์นะครับ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงพวก Pass for Sure Actual Test Test King อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ไอตัวข้อสอบเหล่านั้นเนี่ยก็ถ้าว่ากันตามตรงนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเอา หรือเขามีวิธีในการเอาข้อสอบซึ่งเป็นข้อสอบจริงเนี่ยออกมาจากห้องสอบได้อย่างไรนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือจะมีอันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เป็นของ actual test ก็เป็น <coughs> ที่หนึ่งนะครับ ที่ไปเอาข้อสอบพวกนั้นออกมาแล้วก็เอามาขายนะครับ ซึ่ง ก็มีคนที่ซื้อมานะครับ แล้วก็เอามาปล่อยในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ ทีนี้ไอ้ตัว actual test นะครับ คนอื่นนะครับ <coughs> อาจจะใช้ตัว Pass for Sure อาจจะใช้ Test King นะครับ คือข้อสอบเหมือนกันครับ มันก็ copy กันไปมานะครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกตัว actual test มา เพราะบังเอิญผมไปหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้ การจะใช้ตัว actual test เนี่ยผมอยากจะเตือน มันมีเรื่องที่ต้องเตือนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือไอ้ตัว tool ตัวนี้นะครับ หรือ actual test ตัวนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นดาบสองคมนะครับสำหรับคนที่จะเรียนรู้ทางด้าน สาย networking นะครับ โดยเฉพาะ คนที่อยากจะเติบโตไปทางด้านสาย network นะครับ ทางนี้เป็นเพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้ tool ตัวนี้ไปในทางที่ผิดนะครับคำว่าใช้ tool ตัวนี้ไปในทางที่ผิดคืออะไร ก็คือ เราเปิดมาแล้วก็ดูข้อสอบใช่ไหมครับ พอดูข้อสอบเสร็จปุ๊บเราก็จำว่ามันตอบอะไร เพราะว่ามันจะมีเฉลยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลองทำข้อสอบกัน คือถ้าเกิดคนดูข้อสอบแล้วก็จำคำตอบนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ท่องท่องไปใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเข้าไปทำในห้องสอบนะครับ จากประวัตินะครับ หรือจากที่เห็นมานะครับ ส่วนใหญ่หรือเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ คนที่ท่องข้อสอบไปนะครับ เวลาสอบนะครับ มักจะสอบผ่านด้วยคะแนนที่สูงนะครับ ซึ่งนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะทำให้ดูดีว่าคนนี้สอบผ่าน CCNA แล้วก็ได้ cert มาแล้วนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่า ในการได้ cert มาตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นดาบที่เป็นคมของดาบที่มันทำร้ายเรานะครับ เพราะว่าจริงๆการใช้ตัวอย่างข้อสอบเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาใช้ในด้านที่ถูกเนี่ย คือเราสามารถที่จะเอามาทดลองหรือทดสอบตัวเอง เพื่อหาดูว่าเรายังไม่รู้เรื่องไหนนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบแรกนะครับ เราแค่ท่องข้อสอบไปเพื่อที่จะสอบให้ผ่านเนี่ยนะครับ พอได้ cert ปุ๊บเราก็เอาไปสมัครงานใช่ไหมครับ ผมจะบอกให้ว่าคนที่สัมภาษณ์งานนะครับ <coughs> ซึ่งผมเองก็เคยสัมภาษณ์คนหรือสัมภาษณ์น้องๆเนี่ยนะครับที่ได้ cert มาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าผมคุยอยู่แค่ไม่กี่นาทีครับ 4-5 นาทีผมก็รู้แล้วนะครับ ว่าคนที่ได้ cert มาเนี่ยได้แบบท่องหรือแบบว่า เข้าใจจริงๆนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ผมคนเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาน้องๆไปสัมภาษณ์งานเนี่ยนะครับ คนที่สัมภาษณ์งานเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นพวกระดับผู้จัดการหรือจะเป็นพวก Senior Engineer ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งคนเหล่านั้นเขารู้เรื่อง ในงานที่เขาทำเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเวลาเขาสัมภาษณ์คนเขาก็ดูออกอยู่ดีนะครับ ว่าคนที่ได้ cert มาเนี่ยคือไปท่องมาแล้วก็ผ่านแค่ได้ใบกระดาษมาหรือเปล่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครนะครับที่คิดว่าจะท่องไอตัว actual test นะครับ แล้วก็เอาไปทำข้อสอบนะครับ แล้วก็ขอให้ได้ cert นะครับ อาจจะมีข้ออ้างว่าผมต้องสมัครงานก่อนนะครับ ผมก็เลยขอเอา cert ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านตามทีหลังนะครับ ผมจะบอกว่า คนส่วนใหญ่นะครับ ได้ cert ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีทางนะครับ หรือน้อยมากนะครับที่จะกลับมาอ่านเนื้อหา ของเดิมที่เคยผ่านไปแล้วอีกทีหนึ่ง ส่วนใหญ่นะครับ พอได้ cert CCNA ไปแล้วนะครับ ถ้าบังเอิญโชคดีได้งานนะครับ เขาก็จะคิดว่าต่อไปคือ CCNP เพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มอ่านเนื้อหา CCNP และนั่นก็จะเป็นข้อผิดพลาดนะครับ ตรงที่ว่า พื้นฐานจะไม่แน่นมาจาก CCNA แล้วพอไปถึง CCNP คราวนี้นะครับ จะยากละ เพราะว่าพอพื้นฐานไม่แน่นปุ๊บ กว่าจะทำความเข้าใจระดับ CCNP เนี่ย ก็จะใช้เวลานานนะครับ หรือยากมากนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะใช้ไม้เดิม ไปหา actual test ของ CCNP มาท่องเพื่อไปสอบนะครับ คราวนี้ก็จะเรื่องยาวนะครับ ก็คือคนที่ เขาเรียกอะไร เก่งแต่ใบกระดาษนะครับ สุดท้ายก็จะไม่มีทางบินได้สูงนะครับ เพราะยังไงก็ยิ่งบินสูงคนที่เขาเก่งๆกว่าเนี่ยเขาดูแป๊บเดียวก็ดูออกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเตือนนะครับว่าการใช้ actual test นะครับ จะต้องใช้เพื่อที่จะเอามาหาว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องไหนนะครับ หรือเอามาทดสอบความเข้าใจของเรานะครับ ค่อยๆไล่ทำไปทีละข้อนะครับ เพื่อให้ make sure ว่า มันมีข้อไหนบ้างที่เราเข้าใจข้อไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าเนื้อหาข้อสอบเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่ในตำราหรืออยู่ในหนังสือนะครับ หรือแม้กระทั่งอยู่ใน training เพราะว่าการ ทำข้อสอบของ Cisco นะครับเขาไม่ได้บอกนะครับว่า คุณแค่ไปเข้า train คุณก็จะสอบผ่านไม่ใช่ จริงๆแล้ว ไอ้ตัว exam ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะวัดระดับคนทำงาน เขามีการกำหนดไว้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องมีประสบการณ์มากี่ปีถึงจะสามารถสอบผ่านได้อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือวัดความสามารถจริงๆ ไม่ใช่วัดสิ่งที่ไปเรียนมาจากห้องเรียนเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นการที่เราเอาข้อสอบพวกนี้เนี่ยนะครับมารีวิวนะครับ มันก็จะทำให้ เรา รู้จุดอ่อนตัวเองว่าเรื่องนี้เรายัง รู้ไม่ดีพอนะครับ แล้วก็ถ้าเรื่องไหนที่เราคิดว่า เรารู้ไม่ดีพอเราก็ต้องไปหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นใน textbook นะครับหรือในอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อมา confirm ว่าไอ้สิ่งที่ถูกต้องคืออะไรนะครับ ซึ่งวิธีการทำแบบนี้นะครับ หรือวิธีการใช้ actual test นะครับแบบนี้มันจะช่วยทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ในวิดีโอของผมนะครับ ผมก็จะเอาตัว actual test นะครับ มารีวิว ตัวข้อสอบนะครับ แต่ละข้อกันนะครับ ผมจะไม่มาบอกว่าคือจะไม่มาอ่านในตัว actual test ให้ฟังครับ ว่าข้อนี้นะครับมี A B C D แต่ละข้อเป็นยังไงแล้วตอบว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเราจะมารีวิวกันว่าทำไมข้อ A ถึงผิดทำไมข้อ B ถึงผิดทำไมข้อ C ถึงถูกนะครับ และเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังหรือเทคโนโลยีหรือหลักการเนี่ยของแต่ละข้อมันคืออะไรนะครับ และนั่นคือที่ ผมตั้งใจว่าจะทำนะครับ ทีนี้ไอ้ตัว actual test ที่ผมได้มานะครับ ตัวฉบับนี้นะครับได้มาช่วง เป็นเวอร์ชันของเดือนกุมภาพันธ์ปี 14 นะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 299 คำถามนะครับ ทีนี้ผมจะแบ่งเป็นวิดีโอชุดละ 10 คำถามนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้เวลาในการทำนานเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้องๆมานั่งดูว่า ข้อแต่ละข้อนะครับ ที่ตัวเองรู้เนี่ยเข้าใจได้อย่างถูกต้องหรือยังนะครับ ทีนี้ สำหรับตัวเอกสารตัวนี้ครับ จริงๆแล้วทุกคนสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็แค่อาจจะพิมพ์คำว่า actual test นะครับ200-120 นะครับ มันก็จะมีเยอะแยะนะ มีทั้งที่ต้องไปซื้อนะครับ มีทั้งที่แจกฟรีนะครับ แต่ที่ผมเห็นเยอะๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแจกเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็น VCE นะครับ ก็คือ คนเขาจะเอาไอ้ตัว PDF เนี่ยนะครับ ไปแปลงเป็น VCE ไฟล์นะครับ ไอ้ VCE ไฟล์คืออะไรนะครับ อันนี้อยากจะให้ทุกคนลองดูนะครับ VCE นะครับ มันก็คือตัวที่จะช่วย simulate นะครับ การทำข้อสอบนะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้ช่วยถ้าเกิด ใครลองดูนะ ผมอยากให้ลองดูนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในการ simulate ข้อสอบนะครับ ให้คล้ายกับของจริง ก็คือมีการจับเวลานะครับ ก็ ผมแนะนำนะครับให้ลองไปหาดูนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมา install ดูนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมทำเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ตัว simulator ตัวนี้มาโชว์ให้ดูนะครับ เพราะว่าเวลาใช้ simulator เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขเรื่องเวลานะครับ พูดง่ายคือเหมือนกับเราเข้าห้องสอบจริงๆ ซึ่งมันจะไม่เหมาะกับการอธิบาย ซึ่งต้องใช้เวลานานนะครับ ผมก็เลย ใช้ format ที่เป็น PDF แทนนะครับในการอธิบาย แต่เนื้อข้างในก็คือสิ่งเดียวกันนะครับ ทีนี้ มันจะมีนิดนึงก็คือว่า <coughs> ให้ตัว VC เนี่ยมันจะเป็น ซอฟต์แวร์ที่ต้องเสียเงินนะครับมันจะมี trial แต่ trial เนี่ยมันจะดูได้แค่ไม่กี่คำถาม 5 คำถาม 10 คำถามนะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะหาตัวที่ ใช้งานได้เต็มก็ต้องหาประมาณอย่างนี้นะครับไอตัวที่มี crack อะไรประมาณนี้นะครับ หาไม่ยากบอกได้เลยนะครับ ยังไงก็ลองไปหาดูนะครับ ว่า จริงๆผมลองดูละนะครับ คลิกไม่กี่ทีก็หาได้ละนะครับ แล้วก็เอามา install นะครับ หลังจาก install เสร็จปุ๊บนะครับ ก็คราวนี้พอ install โปรแกรมเสร็จ เราก็ต้องไปหาตัว คอนเทนต์ของมันใช่ไหมครับ นี่ก็พิมพ์อย่างนี้นะครับ Cisco 200 เนี่ย ก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ตัวเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือตัว Exam Collection นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเว็บไซต์นี้นะครับจะมีข้อสอบอยู่เยอะมากเลยนะครับ <coughs> ซึ่งเขาแจกฟรีด้วยนะครับ ก็ ทุกคนลองเอาไปดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วมีเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้ง Cisco ทั้ง Microsoft เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ CCNA CCNP มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็คือตัวที่เราใช้ แต่ว่าอยู่ในรูปของ VC ไฟล์นะครับ ก็แค่ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ พอคลิกนะครับ พอดาวน์โหลดตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ ตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ จริงๆก็คือพอคลิกตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยนะครับดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เป็น VCE ไฟล์นะครับ ก็พอดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับ พอถ้าเกิดเรา install ไอ้ตัวโปรแกรม VC เรียบร้อยแค่ดับเบิลคลิกขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีหน้าจอนะครับ ใช้ไม่ยากนะครับ ลองเรียนรู้ดูนะครับ แต่ที่ผมจะเอามาสอนกันจะเป็น PDF นะครับ ถ้าใครอยากได้ PDF บ้างนะครับ ก็มี 2 วิธี 1 ก็คือดาวน์โหลดโปรแกรม VCE มานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นี้มานะครับ แล้วก็พอเปิดตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ <coughs> ก็แค่บอกว่า print นะครับ ออกไอ้พวก PDF Writer อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ อันนี้ผมแชร์ไว้ให้แล้วนะครับ ก็คือผมทำ Google Drive ของผมนะครับ แล้วผมก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ในนี้จะมีตัว Cisco Actual Test ให้อยู่นะครับ จริงๆว่าไปแล้วเดี๋ยวผมอัปโหลดตัวนี้ให้ด้วยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดขึ้นให้นะครับไอ้ตัว VC ไฟล์นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกริ่นคร่าวๆนะครับสำหรับ การ part ของการ ใช้ Exam มาอธิบายเนื้อหานะครับ ใน <coughs> Google Drive ตัวนี้นะครับผมยัง เอาไอ้ตัว PowerPoint ที่ผมสอนในวิดีโออื่นๆเนี่ย มาโพสต์ไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ก็คิดว่าจะได้หาได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เป็น textbook นะครับ เดี๋ยว <coughs> ตัวนี้ ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ผมขอแค่เกริ่นนะครับ เกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ เรื่องของตัว actual test นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ประโยชน์ของมันคืออะไร โทษของมันคืออะไรนะครับ วิธีในการหาทำยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยจากนั้นนะครับผมก็จะพา ไล่ทำข้อสอบไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ข้อ1ถึง10นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ วิธีการของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่งอ่านด้วยกันนะครับ แล้วก็นั่งวิเคราะห์ด้วยกัน เสร็จแล้วก็มาดูเฉลยนะครับ ว่าเฉลยถูกหรือเฉลยผิดนะครับ แล้วก็อธิบายว่าทำไมตัวนี้ถูกทำไมข้อ B ผิดทำไม C ถูกนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำกันแบบนั้นนะครับ ก็ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วสำหรับวิดีโอชุดหน้าก็เราจะมาเริ่มกัน 10 ข้อแรกนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ